สวัสดีค่ะ ชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงความรักรายไตรมาสนะคะ ก็จะให้ผลในช่วงเดือนกรกฎาสิงหากันยาย้อนหลังไป1เดือนด้วยนะคะ การทำนายนี้นะคะเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าผลของไพ่ในเรื่องความรักก็อาจจะสลับกันได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นในการดูคลิปรวมแบบนี้ก็คือให้คุณนำเอาแต่สิ่งดีๆไปนะคะ อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเอาไปใช้ได้เลยไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้นะคะ ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ ในเรื่องความรักเด็ดขาดต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือนะคะ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างค่ะ ส้มฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาค่ะ สำหรับ ชาวกรกฎนะคะ เริ่มจากคนมีคู่นะคะ ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัด ชัดเจนและไม่ชัดเจน แล้วก็เป็นคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า 6 เดือนขึ้นไป ถือว่ามีคู่นะคะ มาดูรวมกันตรงนี้ได้เลยค่ะ ใบแรกนะคะสำหรับชาวกรกฎ ที่มีคู่นะ ในช่วงก่อนหน้านี้ในช่วงมิถุนาจนถึงกรกฎา มันมีความสัมพันธ์ที่ จริงๆดูภายนอกอะเหมือนดีนะ แต่มันเกิดสิ่งที่เรียกว่ามีการไม่ปรับตัวกันเกิดขึ้นด้วยนะ ในช่วงมิถุนามีเรื่องของการไม่ปรับตัวกันเกิดขึ้น คือขี้เกียจที่จะปรับตัวเข้าหากัน 2 เหรียญหัวกลับ เป็นอารมณ์ขี้เกียจปรับตัวเข้าหากัน เริ่มมีธาตุแท้ของคนบางคน นะคะ ในความสัมพันธ์ที่เผยออกมา แต่อีกคนนึงก็ยังใจเย็นอยู่อะนะคะ อันนี้คือควีนถ้วย ยังทุกอย่างยังเหมือนปกติเราโอเค เราอาจจะเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นหรือ <laughs> หลายครั้งก็ตาม เรารู้สึกว่าเราอยากให้โอกาส เราจะมีเมตตา ท่องไว้ เมตตา เมตตา นะคะ เราจะมีเมตตา เราจะยังให้โอกาส เราจะเป็นคนที่ดี เพราะว่าเราคิดว่าเขาน่าจะให้เกียรติเรามากขึ้นกว่าเดิม ถ้าเกิดว่าคุยกันดีๆ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ ในช่วงสิงหาสิ่งที่เกิดขึ้น นะคะ ก็คือไพ่เดวิลหัวกลับนะคะ อาจจะมีเรื่องความรักเก่าๆของทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เข้ามา แต่ที่สำคัญถ้าเป็นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกก็คือ เรามีความร้อนอยู่ข้างใน แต่เราพยายามที่จะเก็บไว้ นะคะ เพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ดีที่จะ ทำให้เกิดอารมณ์ร้อนๆออกมาในตอนนี้นะคะ พยายามเก็บแต่มันยังกลุ่นอยู่ในข้างใน มันยังกลุ่นอยู่ในใจ มีเรื่องที่เรารับไม่ได้ มีเรื่องที่ทำให้เราไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ โดยเฉพาะเรื่องเก่าๆ นิสัยเดิมๆเก่าๆ หรือว่าเรื่องของความสัมพันธ์เก่าก็ได้ที่ผุดขึ้นมานะคะ สร้างความไม่พอใจให้กับใครบางคนในความสัมพันธ์แต่ ขอเก็บไว้ก่อนนะคะ มาดูสภาพภายในจิตใจของชาวกรกฎ นะคะ ได้ไพ่ อัศวินดาบ อัศวินดาบนะ แล้วก็ ไพ่ The Sun อารมณ์ข้างในอย่างที่บอกเลยว่าร้อนมาก ในแคปชั่นเลยข้างนอกแลดูเหมือนแบบ ไม่หวั่นไหว ไม่บอกอะไรแม้กระทั่งคนรัก ว่าเราไม่พอใจเขาอะไรยังไงแต่ในใจเรารู้สึกแบบ จะไม่ไหวแล้วนะ ในใจเราร้อนในใจเรารู้สึกว่าเราอยากให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการเราอยากให้คนรัก ปรับปรุงตัว หรือดีขึ้น แล้วเวลาที่มีปัญหากันเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่ใกล้ๆคนรักอะ เวลาที่คนรักทำนิสัยอะไรก็ตามหรือเกิดเรื่องราวใดๆก็ตามเรารู้สึกว่าเราขอเฟดตัวเองออกมาก่อนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราบึ้ม นะ ใจเย็นๆนะบางทีมีเรื่องของลูกเข้ามาด้วยหรือมีเรื่องของการทำงานความไกลห่างนะคะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากไปหาเราอยากอยู่ใกล้ชิดอะทำไม มันไม่เร็วๆอะทำไมเขาไม่ จัดการงานให้เสร็จเร็วๆทำไมหัวหน้าไม่ให้เขาทำงานให้เสร็จเร็วๆเรารีบมาหาเรา อะไรอย่างนั้นอะนะในบางคู่อะปัญหามันอาจจะเป็นเรื่องของการที่อยู่ไกลกัน ไม่ได้ไปไหนไปด้วยกันเป็นระยะเวลานาน นะคะบางทีบางคู่มีลูกต้องดูแลลูกไม่ได้สวีทกัน ในบางคู่เป็นเรื่องของความห่างไกลนะคะในเรื่องของการทำงานอันนี้มีชาววันอาทิตย์ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยนะคะเนี่ยเป็นความรู้สึกแบบเนี้ยคือเราใจร้อน นะเราใจร้อน คือในบางกรณีอย่างที่บอกไปว่าใจร้อนไม่อยากทะเลาะเฟดตัวแต่ในบางครั้งเราใจร้อนเพราะเราอยากเจอแฟนเรา เพราะอยู่ห่างไกลกันเราอยากเจอไวๆนะคะแล้วก็ ในเรื่องของบทสรุปนะคะในช่วงกันยาเนี่ย ก็คอยสอดส่องกันตลอดเวลาเลยนะคนรักทำอะไรอะไรยังไงแต่ก็ยังนิ่งได้อยู่ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะอันนี้คือไพ่ มหาดเล็ก นะคะเด็กถือดาบมหาดเล็กถือดาบอันนี้ถือเทียนด้วยมันเป็นการส่องมันเป็นการมองคนรักก็ต้องบอกว่าเอาจริงๆแล้วหลายๆคู่ที่อยู่ด้วยกันน่ะยังดูแลคอยสอดส่องคอยดูพฤติกรรมคนรักอยู่ตลอดเวลานะ คนที่อยู่ไกลกันก็ยังคิดถึงกันแหละรอเวลาที่จะมาเจอกันแต่ใจมันร้อนรุ่มนิดนึงเนาะแต่ก็พยายามใจเย็นส้มคิดว่าชาวกรกฎสามารถควบคุมอารมณ์ตรงนี้ได้ให้มันอยู่แค่ภายในใจอะเนาะนะคะแล้วก็ในบางคนก็คืออย่างที่บอกไปว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องคนรักเก่าหรือพฤติกรรมเก่าๆเราก็พยายามดูว่า พยายามให้โอกาสแหละพยายามนิ่งและให้โอกาสว่าเมื่อไหร่เขาจะปรับปรุงตัว นะก็เหมือนเราค่อยๆให้เวลาแล้วก็เมตตาเขาประมาณนี้เลยนะคะ มาดูผู้ที่มีอิทธิพล กับ ชาวกรกฎนะคะมีชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ขึ้นทั้ง1ถ้วยหัวกลับแล้วก็5ถ้วยเลย สิ่งที่ต้องระมัดระวังกับชาวธาตุน้ำด้วยกันก็คือมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีเรื่องของมือที่3เข้ามาในบางคู่ สถานะเหมือนจะมีการลดสถานะความโรแมนติกลดน้อยลงหรือมีความเป็นเพื่อนกันมากขึ้นแต่ส้มคิดว่าให้ระวังเรื่องของอารมณ์ไม่ต้องทำตามไพ่นะอะไรที่ขึ้นไม่ดีอ่ะ ถือว่าให้ระมัดระวังอย่าให้มันเกิดขึ้นดีกว่าเพราะคนที่ สามารถควบคุมชะตาชีวิตคือตัวเราเองนะคะ ถ้าขึ้นไพ่เตือนก็ไม่ต้องทำตามนะคะ ไพ่เพียงแต่เห็นแนวโน้ม นะThe Empress นะคะ หัวกลับนะ The Empress หัวกลับ อันนี้คือชาววันศุกร์ ชาวพฤษภนะคะ แล้วก็ชาวตุล ใจร้อนเหมือนกันคนนี้ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแม่เขาแม่เรา แบบนี้นะคะ มีเรื่องมือที่3เข้ามา เป็นบรรดาญาติ หรือเป็นเขาเอง ที่ใจร้อน นะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเขาเป็นผู้หญิงนะ ค่อนข้างใจร้อนช่วงนี้นะคะ หรือเป็นลักษณะของการที่เขายังไม่พร้อม ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้เป็นตัวจริงกัน เป็นลักษณะของการที่เขายังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมอะไรบ้าง ยังไม่พร้อมเป็นแพทย์ <laughs> ยังไม่พร้อมเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน ยังไม่พร้อมที่จะทำงานในบ้านอย่างเดียว ยังไม่พร้อมที่จะเป็นแม่ของลูก ยังไม่พร้อมที่จะตั้งครรภ์อะไรประมาณเนี้ย นะคะ เหมือนถนัดทำงานนอกบ้านมากกว่าคนเนี้ย นะคะ เอามาดูกัน ถ้าเกิดไม่ขึ้นราศีคนของคุณมาดูตรงนี้ได้ทุกท่าทุกราศีค่ะ คือส้มจะบอกว่า ชาวกรกฎช่วงนี้ถ้าเกิดตั้งครรภ์อะไรก็ดูแลครรภ์ให้ดีเนาะ ความใจร้อนบางทีมันส่งผล นะคะ ถึง เด็ก ถึงเรื่องของการตั้งครรภ์นะส้มเตือนตลอดนะ ถ้าเกิดมีอะไรที่ต้องระวัง เพราะว่าเอาจริงๆในช่วงนี้ถ้าเกิดตามดวงดาวอะนะคะ มันก็มีดาวที่ไม่ถูกกัน ไม่ถูกกับดาวเสาร์เข้ามาด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าดาวศุกร์เนี่ยจะมีตำแหน่งที่ดี แต่ว่าเขาเป็นอะไรที่ไม่ถูกกับเสาร์ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังความใจร้อนนู่นนั่นนี่ด้วยนะนะคะ ตามดวงดาวอ่ะนิดนึงเนาะนะคะ มาดูรวมกันนะคะ ถ้าเกิดไม่ขึ้นราศีคนของคุณมาดูรวมตรงนี้ได้เลยนะคะ อย่างที่บอกไปอารมณ์ร้อน ความโรแมนติกที่น้อยลงนะคะ แล้วก็เรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งอย่างต้องระมัดระวัง มันเหมือนกับว่ามีฝ่ายหนึ่งพยายามเย็นอยู่แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ มันก็มีอารมณ์มาตลอดนะคะ บางทีเป็นในเรื่องของการที่คนทั้งสองคนไม่ได้ทะเลาะไม่ได้มีปัญหา แต่เป็นเรื่องของ คนในครอบครัว <laughs> แย่งเวลาแบ่งเวลาอะไรประมาณนี้ หรือมีปัญหาในเรื่องของการตกลงกันไม่ได้ ในเรื่องของ การดูแลบ้าน สถานะอย่างที่บอกไป การตั้งครรภ์สถานะ การดูแลบ้านอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ในอีกกรณีหนึ่งคือการที่เขา ลดสถานะ แล้วความสัมพันธ์มันไม่มีความหวาน แล้วตัวของผู้ที่มีอิทธิพลเนี่ยเป็นคนที่ไปมีความสัมพันธ์อื่นข้างนอกก็ได้นะคะ เป็นเรื่องของความรักสามเศร้าแล้วก็ไม่ยอมกัน อาจจะมีเรื่องของคุณแม่ทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้เห็นเป็นใจด้วยก็ได้ ประมาณนี้นะคะ โอเค มาดูกันที่ปัญหาและวิธีการแก้ไขนะคะของชาวกรกฎนะคะ ได้ 9 ดาบหัวกลับนะคะ ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่า มีปัญหากันอะไรแบบนี้เนาะ ก็อาจจะต้องงดเว้นเรื่องของการที่จะปะทะคารมอะไรกันไปก่อน ทำถูกแล้วค่ะ การระงับอารมณ์ร้อนภายใน ถ้าเกิดรู้ว่าปะทะคารมกันแล้วไม่ดีก็เฟดตัวออกไปก่อนแป๊บนึงเนาะนะคะ แล้วก็ค่อยมาคุยดีๆกันดีกว่า นะคะ แล้วก็ เรื่องของการให้พันธสัญญาส้มมองแบบนี้นะคะ เรื่องของการให้พันธสัญญาถ้าเกิดว่าทำไม่ได้ ก็อย่าเพิ่งให้พันธสัญญา อย่าให้ไปก่อนแล้วสุดท้ายทำไม่ได้ มันเหมือนบอกว่าจะทำอันนู้นให้ทำอันนี้ให้หรือจะให้ของนู้นนั่นนี่แล้วสุดท้ายทำไม่ได้ ฉันจะพยายามทำให้เธอได้อันนี้แล้วสุดท้ายทำไม่ได้ มันทำให้ความคาดหวังอีกคนหนึ่งมัน เนาะ มัน บางทีเขาไม่รู้หรอกว่าอีกคนนึงก็พยายามเต็มที่แต่เขาทำไม่ได้จริงๆแล้วการที่เขาสัญญาก็คือเขาอยากให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกดี แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งมองว่าถ้าทำไม่ได้อย่าสัญญาดีกว่าไม่งั้นเราเจ็บปวดประมาณนี้นะคะ มาดูคนโสดนะ โสดสนิทโสดมีคนเก่าโสดมีคนคบหรือคุยไม่ถึง6เดือนนะคะ เป็นยังไงบ้าง คนโสดช่วงก่อนหน้านี้มีคนเข้ามาแต่เรารู้สึกว่าไม่ใช่ไทย ในตอนนี้พร้อมเปิดตัวในช่วงกรกฎาพร้อม มีคนเข้ามาเรารู้สึกว่า เรา แบบเหมือนคิวต่อไปเชิญค่ะ <laughs> เชิญค่ะ อะไรประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือเข้ามาได้ มีเสน่ห์นะ มีคนอยากเข้าหาโดยเฉพาะในช่วงกรกฎานะคะ เสน่ห์แรงมากเลย เพราะว่าขึ้นไพ่ ควีนถ้วย เสน่ห์แรงค่ะ นะ ภายนอกคุณแลดูดีอ่ะ ต้องบอกว่าแลดูดี แลดูแบบ งดงาม แลดูเป็นนางฟ้า ชาวกรกฎนะ ในช่วงกรกฎานะ เหมือนนางฟ้าเลยนะคะ พอช่วงสิงหาค่ะ สิงหาเนี่ยมันมีเรื่องของ คนคุยเก่า คนคุยเก่ากลับเข้ามาหวังในเรื่องบนเตียงมากกว่านะ ระวังนะ มีชาวมังกรขึ้นด้วยนะคะ หรือเราหวนไปคิดคำนึงถึงคนรักเก่าก็ได้ นะคะ มันอาจจะเป็นช่วงที่เหมือน passion ระหว่าง เรากับคนคุยอาจจะมีลดน้อยลงทั้งๆที่เพิ่งคุยกัน แล้วมีเรื่องของคนเก่าๆกลับเข้ามาทางเราหรือทางฝั่งเขาก็ได้นะคะ นะ แล้วถ้าเกิดว่ามีคน มาคุย คนโสดสนิทเนี่ยมีคนมาคุย อาจจะเป็นคนเก่าที่เคยคุยก็ได้ นะคะ ที่เข้ามาคุยกับเราประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยเจอกันมาแล้วประมาณนี้เลยนะคะ โดยส่วนตัวเราเองเรารู้สึกว่า เราก็รู้สึกดีที่คนคนนี้ในช่วงเดือนสิงหาที่เข้ามาคุยเนี่ยเรารู้สึกดีนะ สิงหาถ้ามีใครเข้ามาคุยเรารู้สึกดีมากๆ แต่ลึกๆ ลึกๆเราเองมันมีอะไรตะขิดตะขวงเรารู้สึกว่าทางเขาอาจจะยังไม่จบกับคนเก่าหรือเปล่าหรือใจเราเองที่เรารู้สึกว่า ยังไม่พร้อม ใจเราเองรู้สึกว่ายังไม่พร้อมมันยังมีภาระอะไรต่างๆมันยังมีเรื่องมันยังมี ความรู้สึกกับคนเก่า เรารู้สึกว่า เราขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน เราขอเคลียร์ความรู้สึกตรงนี้ก่อนเงี้ยมันเป็นการขอเวลาประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนในช่วงเดือนกันยานะคะในช่วงเดือนกันยาคนโสดนะช่วงเดือนกันยาคนโสดขึ้นไพ่เด็กถือดาบนะคะ เรารู้สึกว่าเราจะค่อยๆพิจารณาแล้วเรารู้สึกว่า เป็นช่วงที่ความคิดเราค่อนข้างเปลี่ยนเรารู้สึกว่าโอเค เราจะค่อยๆสืบค้นดูในสิ่งที่เราอยากจะรู้คนที่เข้ามาจีบเราคนที่กลับเข้ามาหรือคนที่คุยกับเราเป็นช่วงที่เราใจร้อนแหละ แต่เราต้องนิ่งเพื่อสืบเสาะค้นหาความจริงนะคะหรือดูจริงๆว่าตัวเราเองต้องการอะไรกันแน่เหมือนกลับมาดูใจแล้วนิ่งขึ้นนิ่งขึ้นนะคะนิ่งขึ้นกว่าช่วงสิงหาช่วงกันยาจะเป็นช่วงที่นิ่งขึ้นดีมาก มองอนาคตไกลๆเป็นช่วงที่เราใช้เทียนส่องแสงนำทางเรารู้สึกว่า จริงๆเราต้องกลับมาดูตัวเราเองว่า ความรักมันก็ไม่ใช่แค่ความรักมันไม่ใช่ ความรักที่เราจะมองในระยะสั้นเราขอมองระยะยาวแล้วกันและสุดท้ายคุณอาจจะรู้สึกว่าอ่ะยังไม่รีบร้อนก็ได้ประมาณนี้เพราะว่าเราก็อยากได้ความรักที่มันเป็นระยะยาวๆเนาะนะคะความรู้สึกของคุณอย่างที่บอกไปนะคะคนโสดชาวกรกฎค่อนข้างมีอารมณ์ร้อนๆอยู่เนาะนะคะมีความใจร้อนอยู่บางทีอ่ะมีคนเข้ามานะคะบางทีมีคนเข้ามาแลดูดีอ่ะเราก็ชอบนะ เราก็อยากได้แหละเราก็ชอบแหละหรือว่าคนที่เข้ามาเขาอยากได้เราแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยใจเย็นๆคือพูดได้ง่ายสองฝ่ายเนี้ยถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใจร้อนอีกฝ่ายหนึ่งจะแบบยั้ง ใจเย็นก่อนจ้า <laughs> จะเป็นเรื่องที่มันมีการยั้งโดยอัตโนมัติอะต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ <laughs> ก็ดีนะ มีคนยั้งนะคะไม่ได้ร้อนกันทั้งสองคนนะเนาะนะคะในเรื่องของการพูดคุยกันนะมันเหมือนกับว่า มีระยะทางด้วยที่เข้ามาเป็นอุปสรรค นะคะอาจจะมีเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หรือระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคด้วย ความใจร้อนทำให้คุยกันแล้วมันรู้สึกว่า เรารู้สึกไม่อยากคุยต่อในช่วงระยะเวลาหนึ่งมันมีอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็ใครที่อาจจะมีลูกติดนะคะใครที่มีลูกติดนี่ก็เป็นเรารู้สึกว่านี่ก็เป็น เราไม่อยากคิดว่าเป็นอุปสรรคหรอกแต่เราก็รู้ว่าเราต้องดูแลลูกให้ดีอะ ก่อนที่จะคิดถึงความรักแม้ว่าเราอยากจะมีความรักก็ตามแต่ลูกสำคัญที่สุดประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็ ผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ กับชาวกรกฎ มีชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกขึ้นไพ่1ถ้วย5ถ้วย นะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกที่เข้ามาเนี่ยนะคะจะทำทีเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนก่อนเอามาเป็นเพื่อนก่อนไม่รีบไม่ร้อน นะคะบางคนไม่รีบเพราะว่าเขาไม่รีบจริงๆแต่บางคนไม่รีบเพราะว่าเขาอาจจะมีใครอยู่ก็ได้ นะแล้วก็ในความสัมพันธ์ต้องระมัดระวังในคนที่คุยกันนะระมัดระวังอารมณ์ด้วยเพราะมันอาจจะเหมือนเตรียมตัวที่จะเปิดตัวกันแล้วแต่พอมีเรื่องอารมณ์เข้ามามีเรื่องของคนรอบข้างเข้ามาด้วยนะคะบรรดาญาติๆอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่า ยืดระยะเวลาการเปิดตัวไปก่อนแล้วกัน นะคะ ชาวThe Empress นะคะชาววันศุกร์ชาวพฤษภชาวตุล รู้สึกว่า เรายังไม่พร้อมอ่ะ นะชาววันศุกร์ นะคะชาว ตุลชาวพฤษภนะคะรู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมอ่ะที่จะแบบ เขายังไม่พร้อมที่จะเป็นแฟนเราตอนนี้คนคนนี้เขาอาจจะมีคนคุยมากกว่า1คนนะคะหรือเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วก็ได้ นะหรือเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเป็นแฟนใครอ่ะคือคุยกันไปก่อนแต่ยังไม่พร้อมที่จะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านหรือจริงจังกับเรื่องความรักในตอนนี้ก็ได้ หรือทัศนคติในเรื่องความรักของเขาอ่ะมันเป็นทัศนคติที่ค่อนข้างใหม่ คือในการอยู่ด้วยกันไม่จำเป็นว่าผู้ชายต้องเป็นคนทำงานนอกบ้านคนเดียว ผู้ชายทำงานบ้านก็ได้ผู้หญิงทำงานนอกบ้านก็ได้แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีลูกอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแนวคิดแบบใหม่มากๆนะคะ <laughs> มันจะเป็นแนวคิดแบบใหม่ๆแบบนี้เลยนะ อีกกรณีหนึ่งคือคนคนนี้ค่อนข้างอาจจะเป็นคนอารมณ์ค่อนข้างร้อนอยู่ในช่วงนี้ นะคะถ้าเกิดมีการพูดคุยกันก็เขาก็อาจจะอารมณ์ร้อนนิดนึงในช่วงนี้ค่ะ ในเรื่องของ สิ่งที่ต้องระวังเนาะ ไพ่ให้ไพ่ขึ้นไพ่9ดาบหัวกลับสำหรับคนโสดอะไพ่บอกว่าอย่าเพิ่งรับไมตรีใครอย่าเพิ่งรีบรับไมตรีใครตอนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะมีของมีค่าราคาแพงนะคะมันเหมือนพันธนาการ เห็นสร้อยไหม นะมันเหมือนการพันธนาการการที่เขาให้ของเรา เขาอาจจะคิดว่าเรามีใจให้เขาแล้วถ้าเรารับ การให้ของการช่วยเหลืออะไรต่างๆถ้ายังไม่พร้อมที่จะให้เขาเข้าใจผิดเข้าใจไปเองว่าเรามีใจอย่าเพิ่งรับไมตรีจากเขา ให้ค่อยๆพิจารณาไปก่อนประมาณนี้เลยนะคะ อย่าเพิ่งรีบให้คำสัญญาอะไรถ้าเรายังไม่พร้อม แบบนี้เลยนะคะ มาดู วิธีการวางตัวที่ดีเพื่อให้ความรักดีค่ะ Four of Cups นะคะหัวกลับ ไพ่บอกว่าให้ ภูมิใจ ใน เขาให้มองคนที่เขารักเราอะ <laughs> ไพ่บอกว่าการที่เติมพลังบวกให้กับตัวเองก็สำคัญ กลับมารักตัวเองก่อน นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีแฟนมีคู่ พยายามนะ เติม ความหวานในความสัมพันธ์ให้มันไม่น่าเบื่อ ไพ่สี่ถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่น่าเบื่อ เพราะฉะนั้นพอเป็นหัวกลับเนี่ยไพ่บอกว่าอย่าทำให้ความสัมพันธ์น่าเบื่อ นะ อยู่ไกลกันก็หาเวลาติดต่อสื่อสารนะคะ อย่าทำให้ความสัมพันธ์น่าเบื่อค่ะ เติมความรักความโรแมนติกทำกิจกรรมร่วมกันเยอะๆ ในส่วนของคนโสด คนโสดเนี่ย เข้าใจนะคะในบางครั้งอะ เรารู้สึกว่าคนที่เราชอบเขาอะ เขาไม่ได้ชอบเรามากพอหรือมามาหายหาย แต่คนที่เขามาชอบเราอะเรารู้สึก ยังไม่ได้ชอบเขามากพออะ มันสลับกัน จริงๆแล้วไพ่ค่อนข้างแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณลองมองคนที่ดีกับคุณจริงๆ คนที่ support คุณมาตลอด มันก็คงจะดีนะ <laughs> ไพ่บอกแบบเนี้ย แล้วก็ในเรื่องของความรักมันไม่ใช่แค่เรื่องคนรัก เรื่องของคนรอบข้างตัวคุณที่หวังดีกับตัวคุณให้คุณรับฟังเขานะ คะ ให้ keep เขาไว้เก็บความสัมพันธ์ดีๆแบบนี้ไว้ คนที่คอยเตือนคุณบอกคุณเรื่องดีๆ ในเรื่องความรักอะให้รับฟังแล้วก็รักษาพวกเขาไว้ ให้นานๆเลยนะคะ มาดูไพ่ Oracle นางฟ้าแนะนำอะไรกับชาวกรกฎบ้างนะคะ ไพ่ส่วนใหญ่พูดถึงความสำเร็จความตั้งใจแล้วก็เป้าหมายอะ manifest success อะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการเลือกคู่ครองนะคะ หรือว่าคนรักอะไรแบบนี้สำหรับคนโสดก็ให้มองคนที่มีเป้าหมายทัศนคติไม่ต่างกันมากเนาะ จะได้ไม่ต้องมีปัญหาในระยะยาวค่ะง่ายๆเลยสำหรับคนที่มีคู่ก็อย่าลืมเวลามีปัญหากันอะอย่าลืมเป้าหมายที่เราเคยมีร่วมกันไหมอะ ถึงแม้ว่ามันยังเป็นไปไม่ได้ในตอนนี้หรืออีกคนอีกฝ่ายบอกว่าจะทำให้ได้แต่เขาก็พยายามแล้วอะเราต้องช่วยกันมะ อย่าให้ภาระเรื่องของการที่ทำให้ความฝันเป็นจริงตกอยู่ที่ใครเพียงคนเดียวมะ ร่วมด้วยช่วยกัน ตั้งใจแน่วแน่ไปให้ถึงเป้าหมายที่มีร่วมกันในการไม่รู้แหละเป้าหมายอาจจะเป็นเรื่องงานด้วยกันหรือการก่อร่างสร้างตัวด้วยกันหรือการมีลูกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะต้องช่วยกันประมาณนี้เลยนะคะ นึกถึงสิ่งที่เราเคยคิดร่วมกันน่ะมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราลืมไปเลย เราตั้งใจจะทำตรงนี้ให้สำเร็จเพราะฉะนั้นเรายังต้องอยู่ด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะยังต้องเอื้ออาทรกันนะอะไรประมาณนี้นะคะ Discernment follow your intuition เป็นเรื่องของลางสังหรณ์การเดินทางตามลางสังหรณ์ ถ้ารู้สึกว่ามีอะไรเอ๊ะมันมีเรื่องของการส่องอยู่เนาะ นะคะมีเรื่องของการส่อง ถ้ารู้สึกว่ามีอะไรเอ๊ะก็ต้องสืบค้นสืบหาพร้อมที่จะรู้ความจริงแล้วก็สืบค้นเลย นะคะแม้กระทั่งคนโสดเวลาที่มีคนเข้ามา ถามเฉยๆเนี่ย ลิ้นคนเนาะ มันอ่อนน่ะ จะพูดยังไงก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นทั้งคนโสดและมีคู่ถ้าเรารู้สึกเอ๊ะหรือสงสัยค่อยๆสืบค้นด้วยตัวเองอย่าไปถามเพราะถามเนี่ยมันรังแต่จะมีปัญหา นะคะแล้วก็ไม่มีใครพูดตรงๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเอ๊ะก็ค่อยๆสืบค้นดูให้คนรอบข้างเราบางทีอาจจะมีคนรอบข้างรู้เห็นแล้วมาเตือนก็ได้ก็ขอให้รับฟังนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวกรกฎขอให้ชาวกรกฎทุกคนนะคะมีความรักที่ดีโชคดีในความรักสุขภาพแข็งแรงนะคะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ